สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาเปิดกล่องนะครับ กล่องของขวัญที่พี่ๆ LEO นะครับ ส่งมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ลองดูครับ นี่สวัสดีปีลีโอ ที่เห็นแน่ๆแล้วนี่ฮะเสื้อครับ เสื้อยืด เสื้อยืด สวัสดีปีลีโอ โอ้ นี่ หัวลีโอติดตู้เย็นครับ ซึ่งเป็น ลำโพงด้วยนะ มีลำโพงอยู่ในตัวเป็น แล้วก็ แก้ว เก็บความเย็น ลีโอ นี่ ไอเทมสุดยอด ตู้เย็นครับ นี่ โอ้โห ตู้เย็นลีโอ ถุงเท้าครับ กล่องนึงนี่ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็นี่ กระเป๋า เฮ้ย กระเป๋านี้น่าจะเหมือนแบบ <coughs> กระเป๋าแบบ ใส่ พวกเครื่องดื่มเย็นๆไว้ได้นะครับ โอ้ น่าจะกันน้ำด้วยนะฮะ นี่ครับ ทั้งหมดนี้ก็มีประมาณนี้นะ โอ้โห และอันนี้คืออะไร อ๋อ กาว เทปสองหน้า 3M ครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ พี่ๆ LEO นะครับ ที่ส่ง กล่องของขวัญนี้มาให้นะครับ ก็ยังไงก็ขอสวัสดีปีลีโอด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ